สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่มีหัวใจอ่อนโยนทุกท่าน หากในวินาทีนี้คุณกำลังฟังคลิปนี้อยู่ ขอให้คุณรู้เอาไว้ก่อนเลยว่า คุณเป็นคนที่โชคดีมากจริงๆ ไม่ใช่ทุกคนจะเลื่อนมาเจอคลิปนี้ ไม่ใช่ทุกคนจะหยุดฟัง และไม่ใช่ทุกคนจะรับพลังของเนื้อหานี้ได้ แต่คุณมาถึงตรงนี้แล้ว นั่นหมายความว่า ระหว่างคุณกับคลิปนี้ มีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าวาสนาเชื่อมถึงกันอยู่ คลิปนี้ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพียงเพื่อให้ฟังผ่านๆ แต่ถูกตั้งใจเรียบเรียง เพื่อส่งพลังดี ส่งความเข้าใจ และปลุกบางสิ่งบางอย่างที่หลับไหลอยู่ในตัวคุณ ให้ค่อยๆ ตื่นขึ้นมาอย่างอ่อนโยน ดังนั้นขอให้คุณวางทุกอย่างลงก่อน หายใจช้าๆ แล้วปล่อยใจให้ไหลไปกับเสียง ถ้าฟังแล้วรู้สึกว่าเนื้อหานี้แตะหัวใจคุณ ขอให้คุณฟังจนจบ และอย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์เล็กๆ ใต้คลิปนี้ เพราะการแสดงตัวตนคือการเปิดประตูรับสิ่งดี และพลังบุญของเนื้อหานี้จะค่อยๆ ไหลไปถึงคุณอย่างที่คุณอาจไม่รู้ตัว วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงชะตา ความโชคดี และเส้นทางความร่ำรวยของคนที่เกิดในราศีกรกฎ ในปี 2559 ราศีของผู้ที่มีหัวใจอ่อนโยน แต่ภายในกลับแข็งแรงอย่างเงียบงัน คนราศีกรกฎเกิดมาภายใต้อิทธิพลของดวงจันทร์ ซึ่งเป็นดาวแห่งความรู้สึก ความผูกพัน สัญชาตญาณ และบุญเก่าที่สั่งสมมาอย่างยาวนาน คุณเป็นคนที่รับรู้อะไรได้ลึกมากกว่าที่คนอื่นเห็น คุณอาจไม่ใช่คนที่พูดเก่ง ไม่ใช่คนที่อวดตัว แต่คุณเป็นคนที่รู้สึกเป็น และความรู้สึกของคุณนั้นมักจะไม่เคยโกหกคุณเลย ตั้งแต่เกิดมาชีวิตของชาวราศีกรกฎมักต้องแบกอะไรบางอย่าง ทั้งที่ไม่ได้อยากแบก ทั้งความคาดหวัง ความรับผิดชอบ ความรู้สึกของคนรอบข้าง และหลายครั้ง คุณเลือกจะอดทนมากกว่าจะเอ่ยปากขอ คุณเป็นคนที่ให้ก่อน รักก่อน และคิดถึงคนอื่นก่อนเสมอ แต่ในปี 2559 ดวงชะตาของคุณเริ่มเปลี่ยนจังหวะ จากคนที่ให้อย่างเดียว คุณกำลังจะเรียนรู้คำว่ารับ จากคนที่ยอม คุณกำลังจะเรียนรู้คำว่าเลือก จากคนที่ใช้ชีวิตตามน้ำ คุณกำลังจะเริ่มฟังเสียงหัวใจของตัวเองอย่างจริงจัง ปีนี้ไม่ใช่ปีของความหวือหวา แต่เป็นปีของการค่อยๆ วางรากฐานเพื่อความมั่นคงในระยะยาว ความโชคดีของชาวราศีกรกฎไม่ได้มาแบบฟ้าผ่า ไม่ได้มาทีเดียวแล้วหาย แต่จะค่อยๆมา เหมือนแสงจันทร์ที่ส่องทีละนิด แต่ส่องได้นาน คุณอาจเริ่มรู้สึกว่ามีคนเข้ามาช่วยเหลือ โดยที่คุณไม่ได้ร้องขอ มีคำพูดบางคำที่เหมือนเปิดมุมมองใหม่ให้ชีวิต หรือมีโอกาสบางอย่างที่โผล่เข้ามาในจังหวะที่คุณเริ่มอ่อนแรง นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ นั่นคือบุญเก่าที่คุณเคยทำไว้กำลังกลับมาหาคุณ เรื่องการงานในปีนี้สำหรับชาวราศีกรกฎจะเป็นเรื่องของความไว้วางใจมากกว่าการแข่งขัน คุณอาจไม่ได้ก้าวกระโดด แต่คุณจะถูกมองเห็นในแบบที่มั่นคงและมีค่า งานที่เกี่ยวกับการดูแล การบริการ การค้าขาย อาหาร บ้าน ความงาม หรือสิ่งที่ต้องใช้ใจ จะพาคุณไปได้ไกลกว่าที่คิด ถ้าคุณทำงานประจำ คุณอาจถูกมอบหมายงานเพิ่ม หรือมีภาระที่ดูเหมือนหนัก แต่ภาระนั้นคือสะพานไปสู่ความมั่นคงในอนาคต ถ้าคุณทำธุรกิจ ปีนี้ไม่เหมาะกับความใจร้อน แต่เหมาะกับการทำซ้ำ ทำให้ดีขึ้น และค่อยๆสะสม การเงินของชาวราศีกรกฎในปี 2559 จะค่อยๆดีขึ้น เมื่อคุณเริ่มเห็นคุณค่าของตัวเอง คุณไม่จำเป็นต้องรู้สึกผิดที่อยากมีชีวิตที่ดี คุณไม่จำเป็นต้องจน เพื่อพิสูจน์ว่าคุณเป็นคนดี เมื่อวันใดที่คุณอนุญาตให้ตัวเองได้รับสิ่งดีๆ เงินจะเริ่มอยู่กับคุณนานขึ้น และไหลเข้ามาอย่างเป็นมิตร ความรักคืออีกหนึ่งบทเรียนสำคัญของชาวกรกฎ เพราะความรักเชื่อมโยงกับพลังชีวิต และพลังการเงินของคุณโดยตรง ในปีนี้ คุณจะเริ่มรู้ว่า ใครคือคนที่ควรอยู่ และใครคือคนที่ควรปล่อย และเมื่อคุณเลือกถูก ชีวิตทั้งชีวิตจะเบาขึ้น วันนี้ขอให้คุณรับฟังเพียงเท่านี้ก่อน ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องเร่ง เพราะเส้นทางของชาวราศีกรกฎไม่ใช่เส้นทางของคนที่รีบรวย แต่เป็นเส้นทางของคนที่เมื่อรวยแล้วจะรวยอย่างมั่นคงและยืนยาว ในตอนต่อไป เราจะพาคุณลงลึกไปอีกขั้น ถึงสิ่งที่ชาวกรกฎทำแล้วรวย ส่งทางเศรษฐี และการเสริมดวงบารมี ให้ชีวิตค่อยๆ ยกระดับขึ้นอย่างอ่อนโยน ถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้กำลังพูดกับหัวใจของคุณ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ เพื่อรับพลังดี และเป็นสัญญาณให้จักรวาลรู้ว่า คุณพร้อมแล้วจริงๆ
หากคุณยังคงฟังมาถึงตรงนี้ ขอให้คุณรู้ไว้ว่า พลังของดวงชะตาชาวราศีกรกฎกำลังค่อยๆ เปิดออกทีละชั้น ไม่ต้องรีบเข้าใจทั้งหมด ไม่ต้องพยายามจำทุกคำ เพียงแค่ฟัง แล้วปล่อยให้ถ้อยคำเหล่านี้ไหลซึมลงไปในหัวใจของคุณอย่างช้าๆ เพราะดวงของชาวราศีกรกฎไม่ใช่ดวงที่เปลี่ยนชีวิตในชั่วข้ามคืน แต่เป็นดวงที่เปลี่ยนชีวิตด้วยความเข้าใจในตัวเอง ในตอนนี้เราจะค่อยๆ พาคุณไปทำความรู้จักกับเส้นทางความร่ำรวย และสิ่งที่ชาวราศีกรกฎทำแล้วรวยจริง ไม่ใช่รวยเพราะโชค แต่รวยเพราะดวงชะตาของคุณถูกออกแบบมาแบบนั้นตั้งแต่ต้น คนราศีกรกฎมีพลังบางอย่างที่คนอื่นไม่มี พลังนั้นคือการสร้างความรู้สึกปลอดภัย ไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหน ทำงานอะไร หรืออยู่ในบทบาทใดของชีวิต คุณมักเป็นคนที่ทำให้คนรอบข้าง รู้สึกสบายใจ รู้สึกไว้ใจ และรู้สึกว่าอยากอยู่ใกล้ พลังนี้เองคือรากฐานของความร่ำรวยของคุณ ชาวราศีกรกฎไม่ได้รวยจากการเอาชนะใคร ไม่ได้รวยจากการแข่งกับโลก แต่จะรวยจากการสร้างพื้นที่ที่คนอื่นอยากเข้ามาอยู่ เมื่อใดที่คุณเริ่มทำสิ่งใดก็ตาม ด้วยหัวใจที่อ่อนโยน แต่มีขอบเขต มีคุณค่า และไม่ลดตัวเองต่ำลง เมื่อนั้นเงินจะเริ่มไหลเข้ามาหาคุณอย่างเป็นธรรมชาติ สิ่งที่ชาวราศีกรกฎทำแล้วรวย มักเป็นสิ่งที่เริ่มจากเรื่องใกล้ตัว ไม่ใหญ่ ไม่หวือหวา แต่ทำได้ต่อเนื่อง การค้าขายเล็กๆ การทำอาหาร การทำของสวยงาม งานบริการ งานดูแล งานออนไลน์ หรือแม้แต่งานที่เริ่มจากการแบ่งปันความรู้ ล้วนเป็นทางรวยของชาวกรกฎ คุณไม่จำเป็นต้องเก่งเหมือนใคร คุณแค่ต้องจริงกับสิ่งที่ทำ
เมื่อคุณทำด้วยใจ ลูกค้า ผู้ร่วมงาน หรือผู้คนที่เข้ามาในชีวิตคุณจะสัมผัสได้ และความรู้สึกนั้นจะเปลี่ยนเป็นความไว้วางใจ แล้วแปรเปลี่ยนเป็นรายได้ในที่สุด ปี 2559 เป็นปีที่ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎเริ่มสนับสนุนการมีรายได้มากกว่าหนึ่งทาง เงินก้อนแรกอาจยังไม่ใหญ่มาก แต่จะเป็นเงินที่ทำให้คุณเริ่มเชื่อว่า ฉันทำได้ และความเชื่อนั้นสำคัญกว่าจำนวนเงินซะอีก เมื่อใจคุณเริ่มเชื่อ ดวงจะเริ่มเปิด หลายคนในราศีกรกฎมักติดกับดักความคิดเดิมๆ คิดว่าตัวเองไม่เหมาะกับความร่ำรวย คิดว่าตัวเองไม่ควรมีมาก เพราะกลัวจะดูเห็นแก่ตัว แต่แท้จริงแล้ว ความร่ำรวยของชาวกรกฎไม่ใช่ความโลภ มันคือทรัพยากร ยิ่งคุณมีมาก คุณยิ่งให้ได้มาก และจักรวาลรู้เรื่องนี้ดี เมื่อใดที่คุณหยุดรู้สึกผิดกับการอยากมีชีวิตที่ดี ดวงการเงินของคุณจะเริ่มไหลลื่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ทรงทางเศรษฐีของชาวราศีกรกฎไม่ใช่คนอวดรวย ไม่ใช่คนเสียงดัง แต่เป็นคนที่มั่นคง อบอุ่น และมีรากฐานแน่น คุณอาจสังเกตได้ว่า ชาวกรกฎที่ประสบความสำเร็จจริง ๆ มักเป็นคนที่รักครอบครัว รักบ้าน รักความเรียบง่าย แต่มีทรัพย์สินสะสมอย่างเงียบๆ ปีนี้ถ้าคุณเริ่มคิดถึงบ้าน ที่ดิน ของมีค่า หรือการเก็บสะสม อย่ามองข้ามความรู้สึกนั้น เพราะนั่นคือสัญชาตญาณเศรษฐีของชาวกรกฎที่กำลังตื่นขึ้นมา เรื่องความรักในปี 2559 จะเริ่มสะท้อนตัวตนที่แท้จริงของคุณ คุณจะเริ่มรู้ว่า ความรักที่ดี ไม่ใช่ความรักที่ต้องแลกด้วยการเสียตัวตน และเมื่อคุณกล้าเลือกตัวเอง พลังชีวิต และพลังการเงินจะกลับคืนมาอย่างช้าๆ ในตอนนี้ขอให้คุณค่อยๆ ซึมซับ ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องกังวล เพราะทุกอย่างกำลังค่อยๆ เคลื่อนไปในจังหวะที่เหมาะกับคุณที่สุด
หากคุณยังคงนั่งฟังอยู่ตรงนี้ ขอให้คุณรู้ไว้ว่า คุณไม่ใช่คนฟังธรรมดา คุณคือคนที่ดวงกำลังเปิด เพราะไม่ใช่ทุกคนจะมีความอดทนพอ ที่จะฟังเนื้อหาที่ช้า ลึก และต้องใช้ใจรับแบบนี้ แต่ชาวราศีกรกฎเป็นคนที่เข้าใจความลึกโดยไม่ต้องมีคำอธิบายมาก และตอนนี้เราจะค่อยๆเดินเข้าไปในพื้นที่ที่อ่อนโยนที่สุดของดวงชะตาคุณ พื้นที่ที่เรียกว่า ความรัก ความผูกพัน และบาดแผลในใจ เพราะเรื่องนี้เองคือกุญแจสำคัญที่เชื่อมโยงไปถึง พลังชีวิต พลังเงิน และความมั่งคั่งของคุณ ชาวราศีกรกฎเป็นคนที่รักจริง รักลึก และรักนาน เมื่อคุณรักใคร คุณไม่ได้รักแค่วันนี้ แต่คุณรักไปถึงวันข้างหน้า คุณรักเผื่อ คุณห่วงเผื่อ และคุณมักคิดแทนคนอื่นเสมอ ปัญหาคือ หลายครั้ง คุณรักจนลืมรักตัวเอง คุณยอมเหนื่อย ยอมเสีย ยอมเจ็บ เพียงเพื่อให้ความสัมพันธ์นั้นอยู่รอด แต่หัวใจของชาวกรกฎไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อทนอย่างเดียว หัวใจของคุณถูกสร้างมาเพื่อเติบโต เพื่อได้รับการดูแล และเพื่อมีความสุข ในปี 2559 ดวงชะตาของคุณจะค่อยๆ สะท้อนให้คุณเห็น ว่าความรักแบบไหนที่ทำให้คุณอ่อนแรง และความรักแบบไหนที่ทำให้คุณแข็งแรง คุณอาจเริ่มรู้สึกว่า บางความสัมพันธ์ทำให้คุณเหนื่อยโดยไม่มีเหตุผล ทั้งที่เมื่อก่อนคุณเคยทนได้ นั่นไม่ใช่เพราะคุณเปลี่ยนไปในทางแย่ แต่เพราะจิตวิญญาณของคุณกำลังโตขึ้น เมื่อจิตวิญญาณโต
สิ่งที่ไม่เหมาะจะเริ่มรู้สึกหนัก และเมื่อคุณกล้าปล่อย พลังชีวิตของคุณจะเริ่มไหลกลับมา
ความรักของชาวราศีกรกฎ มีผลกับการเงินอย่างลึกซึ้งมากกว่าที่คุณคิด เมื่อคุณอยู่กับคนที่ดูดพลัง คุณจะรู้สึกหมดแรง หมดไฟ และหมดโอกาส แต่เมื่อคุณอยู่กับคนที่เข้าใจ สนับสนุน และไม่ทำให้คุณต้องอธิบายตัวเองตลอดเวลา ชีวิตคุณจะค่อยๆดีขึ้น แบบที่คุณอาจยังไม่รู้ตัว ในปีนี้ บางคนในราศีกรกฎอาจได้เจอความรักใหม่ ที่ไม่ได้หวือหวา ไม่ได้ตื่นเต้น แต่ให้ความรู้สึกปลอดภัย และความปลอดภัยนี่แหละ คือฐานของความร่ำรวยของคุณสำหรับคนที่มีคู่แล้ว ปีนี้คือปีที่ต้องคุยกันด้วยความจริงใจ ไม่ใช่ความกลัว เพราะความเงียบจะค่อยๆกัดกินหัวใจ และส่งผลถึงดวงเงินโดยไม่รู้ตัว เมื่อใจไม่สบาย เงินจะติดขัด แต่เมื่อใจเบา เงินจะเริ่มเคลื่อน คุณอาจเริ่มสังเกตว่า พอคุณตัดสินใจเด็ดขาดกับเรื่องใจ เรื่องเงินก็เริ่มขยับตาม นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะดวงของชาวกรกฎผูกโยงใจและทรัพย์ไว้ด้วยกัน ในปี 2559 คุณกำลังเรียนรู้บทเรียนสำคัญ บทเรียนของการเลือกตัวเองโดยไม่รู้สึกผิด คุณไม่จำเป็นต้องอธิบายว่าทำไมคุณถึงเหนื่อย คุณไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ว่าคุณให้มามากแค่ไหน คุณแค่ต้องซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง และเมื่อคุณทำได้ พลังชีวิต พลังงาน และโอกาสดีๆ จะค่อยๆกลับมา หลายคนในราศีกรกฎเมื่อเริ่มปล่อยความสัมพันธ์ที่ถ่วง จะพบว่าตัวเองมีแรงทำงานมากขึ้น มีไอเดียมากขึ้น และกล้าคิดถึงอนาคตมากขึ้น นี่คือสัญญาณของดวงที่กำลังยกระดับ ปีนี้ คุณอาจไม่ได้รวยเร็ว แต่คุณจะรวยถูกทาง คุณจะเริ่มเข้าใจว่า ความมั่งคั่งที่แท้จริง ไม่ได้มาจากการมีมากกว่าใคร แต่มาจากการใช้ชีวิตโดยไม่ฝืนใจ
หากคุณยังคงนั่งฟังอยู่จนมาถึงตรงนี้ ขอให้คุณหยุดสักนิดนึง แล้วรับรู้ถึงลมหายใจของตัวเองเบาๆ เพราะการที่คุณฟังมาจนถึงตอนสุดท้ายนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นสัญญาณว่าดวงชะตาของชาวราศีกรกฎในตัวคุณกำลังเปิดรับอย่างแท้จริง ในช่วงสุดท้ายของเนื้อหานี้ เราจะไม่ได้พูดถึงการดิ้นรน หรือการพยายามฝืนโชคชะตา แต่จะพูดถึงการค่อยๆเสริม ค่อยๆประคอง และค่อยๆพาชีวิตไปสู่ความมั่นคง และความร่ำรวยในแบบที่เหมาะกับหัวใจของคุณที่สุด ชาวราศีกรกฎไม่ใช่คนที่ต้องใช้พลังหนักเพื่อให้ได้มา แต่เป็นคนที่เมื่อใจนิ่ง เมื่อใจมั่นคง จักรวาลจะจัดสรรสิ่งที่เหมาะสมมาให้เอง การเสริมดวงของชาวกรกฎจึงไม่ใช่การเร่ง ไม่ใช่การบังคับ และไม่ใช่การเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนอื่น แต่คือการกลับมาอยู่กับตัวเองอย่างอ่อนโยนและจริงใจ สิ่งแรกที่สำคัญที่สุดในการเสริมดวงชะตาของคุณ คือ บ้าน ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน บ้านของคุณ พื้นที่ของคุณ มุมเล็กๆ ที่คุณใช้พักใจ คือแหล่งพลังหลักของชาวราศีกรกฎ เมื่อบ้านสงบ ใจจะสงบ เมื่อใจสงบ เงินจะไม่รีบหนีไปไหน ลองค่อยๆจัดบ้าน จัดโต๊ะ จัดที่นอน ด้วยความตั้งใจ ไม่ต้องหรู ไม่ต้องแพง แค่สะอาด อบอุ่น และเป็นพื้นที่ที่คุณรู้สึกปลอดภัย เพียงเท่านี้ดวงของคุณก็เริ่มขยับแล้ว ต่อมาคือการเสริมดวงด้วย น้ำ น้ำคือธาตุประจำราศีกรกฎ น้ำคือพลังชีวิต และเป็นสื่อกลางของโชคลาภ การดื่มน้ำสะอาดให้เพียงพอ การล้างหน้าอย่างมีสติ การอาบน้ำแล้วตั้งใจปล่อยความเหนื่อยออกไป หรือแม้แต่การนั่งฟังเสียงฝน ล้วนเป็นการเติมพลังให้ดวงชะตาคุณ หลายคนอาจไม่รู้ว่า เมื่อใดที่ชาวกรกฎอ่อนแรง มักเป็นเพราะพลังใจแห้ง ไม่ใช่เพราะดวงตก เมื่อคุณดูแลตัวเองด้วยความอ่อนโยน ดวงจะค่อยๆฟื้น โดยที่คุณแทบไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม การเสริมบารมีของชาวราศีกรกฎยังเกี่ยวข้องกับการให้ที่ไม่ฝืน คุณเป็นคนที่ให้เก่งอยู่แล้ว แต่ในปีนี้สิ่งสำคัญคือ อย่าให้จนตัวเองหมด การให้ที่ดีคือการให้จากความอิ่ม ไม่ใช่การให้จากความกลัวว่าจะไม่ถูกรัก เมื่อคุณให้ด้วยใจที่เต็ม บุญจะหนุน และบุญนั้นจะย้อนกลับมาเป็นโอกาส เป็นคนช่วย เป็นเงิน และเป็นทางออกในวันที่คุณต้องการ ทรงทางเศรษฐีของชาวราศีกรกฎ ไม่ใช่เศรษฐีที่รีบ ไม่ใช่เศรษฐีที่แข่ง แต่เป็นเศรษฐีที่สะสม มั่นคง และยืนระยะได้นาน คุณอาจจะไม่ได้เห็นผลในทันที แต่คุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงในความรู้สึกภายใน คุณจะเริ่มไม่กลัวการมี ไม่รู้สึกผิดกับความสบาย และไม่ลดคุณค่าตัวเอง เพียงเพื่อให้ใครบางคนอยู่ต่อ เมื่อใจคุณนิ่ง การตัดสินใจเรื่องเงิน เรื่องงาน และเรื่องชีวิตจะชัดขึ้นอย่างน่าประหลาดใจ นี่คือสัญญาณของดวงเศรษฐีที่แท้จริง ก่อนจะจบคลิปนี้ ขอให้คุณรู้ไว้ว่า ไม่ว่าชีวิตที่ผ่านมาของคุณจะเป็นอย่างไร ไม่ว่าคุณจะเคยเหนื่อย เคยผิดหวัง หรือเคยรู้สึกว่าให้ไปมากแค่ไหน ดวงของชาวราศีกรกฎไม่เคยทอดทิ้งคุณ มันแค่รอวันที่คุณกลับมายืนข้างตัวเองอย่างอ่อนโยน ขอให้จากนี้ไป เงินที่เข้ามาอยู่กับคุณนานขึ้น โอกาสที่เข้ามาไม่ทำให้คุณต้องแลกด้วยหัวใจ และความรักที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกปลอดภัย ไม่ใช่เหนื่อย และในวินาทีสุดท้ายนี้ ขอขอบคุณทุกท่านจากใจจริง ที่ติดตาม ที่รับฟัง และที่เปิดหัวใจให้เนื้อหาของช่องนี้ได้เดินทางไปถึงคุณ การที่คุณฟังจนจบ คือพลังใจที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับผู้จัดทำเนื้อหา ขอให้สิ่งดีงาม คำอวยพร และพลังบวกทั้งหมดในคลิปนี้ ค่อยๆไหลไปสู่ชีวิตของคุณ ในเวลาที่เหมาะสม ในรูปแบบที่เหมาะกับคุณที่สุด ขอบคุณทุกดวงใจที่ติดตามช่องนี้เสมอมา ขอให้คุณมีความสุข มีความอุดมสมบูรณ์ แล้วมีชีวิตที่อบอุ่น ในแบบของชาวราศีกรกฎอย่างแท้จริง แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ